สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ chindasri creator นะครับพาท่านนะครับไป ไหว้พระธาตุนะครับ หรือว่าพระธาตุวาโยนะครับ วันนี้นะครับพาท่านนะครับไป สักการะบูชานะครับหลวงพ่อ ใหญ่นะครับที่วัดวาโยนะครับ หรือว่าวัดห้วยน้ำซับนะครับ ตำบลลาดกระทิงนะครับอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ คาถาบูชานะครับ หลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับให้ท่านตั้งนะโมสามจบนะครับ แล้วว่าคาถาสามจบนะครับ กับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญญวันโต สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนาถังรัตนตยังอภิปูชยามิ ทบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญญวันโต สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนาถังรัตนตยัง ทบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญญวันโต สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนาถังรัตนตยัง
ตุ้ม30 ล้านได้ตก